สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้สอนเรื่องการสร้าง SmartArt WordArt และการสร้างตารางนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักการสร้าง SmartArt กันนะคะ ในที่เข้าไปที่แทรก เข้าไปที่ SmartArt ในโปรแกรม PowerPoint จะมี SmartArt ให้เลือกใช้งานหลายรูปแบบ โดยมีกลุ่มหลักๆจะมีดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มรายการจะมีรูปแบบตามแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับการแสดงกลุ่มข้อมูลที่เป็นลำดับและไม่เป็นลำดับค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มของกระบวนการ จะมีรูปแบบตามนี้เลยนะคะ ใช้แสดงความคืบหน้าของกระบวนการทำงานที่เป็นไปตามทิศทางค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มของวงกลมนะคะ จะมีรูปแบบตามนี้ค่ะ ใช้แสดงข้อมูลตามลำดับขั้นหรือขั้นตอนการทำงาน ที่เป็นเหตุการณ์ในแนวของวงกลม ต่อไปเป็นกลุ่มของลำดับขั้นมีรูปแบบตามนี้นะคะ ใช้แสดงความสัมพันธ์แบบลำดับขั้น และต่อไปเป็นรูปแบบของกลุ่มของความสัมพันธ์ มีรูปแบบดังนี้ ใช้เปรียบเทียบหรือแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความคิดหรือแนวคิดแบบต่างๆ ต่อไปเป็นรูปแบบของเมทริกซ์ มีรูปแบบตามนี้นะคะ ต่อไปเป็นรูปแบบของพีระมิด ต่อไปเป็นรูปภาพนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการสร้าง SmartArt กันนะคะ แล้วก็จะเลือกตามรูปแบบ เลือกตามรูปแบบที่มีมาให้นะคะ เลือกตามรูปแบบที่มีมาให้ที่เหมาะสมกับงานของเรา เช่นในที่นี้เราจะเลือกรูปแบบของวงกลม คือส่วนนี้ ตรงนี้จะเป็นรูปแบบการแสดงตัวอย่าง ถ้าเราต้องการแบบนี้ให้คลิกที่ตกลง เราจะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการแทรกหรือใส่ข้อความที่เราต้องการจะใส่ลงไป ชอบและถ้าเราไม่ชอบตัวของอักษรเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้ตามที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสีของตัวอักษรเราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นสีของรูปร่างหรือพื้นหลังเราสามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราชอบตามที่เราต้องการค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการสร้าง Smart Art นะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการ ออกแบบข้อความหรือตัวอักษรศิลป์กันนะคะ เข้าไปที่แทรก เข้าไปที่และคลิกที่ตัวอักษรศิลป์ เลือกแบบตัวอักษรที่เราต้องการ แล้วเราก็ใส่ข้อความลงไปนะคะ เมื่อเราใส่ข้อความลงไปแล้วนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตัวลักษณะของตัวอักษรได้นะคะ สีของข้อความเราสามารถเปลี่ยนสีของตัวอักษรได้โดยคลิกที่สีเติมข้อความนะคะ ตามที่เราต้องการ ลักษณะพิเศษของข้อความ คือจะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็จะเลือก ถ้าเราชอบแบบนี้เราก็เลือกมาหนึ่งแบบ เราจะได้ข้อความนี้ออกมานะคะ และนี่ก็คือการสร้าง WordArt นะคะ ต่อไปจะเป็นการ แทรกตารางนะคะ เราจะเข้าไปที่แทรก เข้าไปที่ตาราง กำหนดตามรูปแบบที่เราได้กำหนดไว้ว่าเราต้องการขนาดตารางเท่าไหร่นะคะ เช่นเราต้องการตาราง3x3 เรากดลงเข้าไปแล้วมันจะขึ้นออกมานะคะ เช่นเราต้องการสร้างตารางแสดงค่าน้ำหนักและส่วนสูงนะคะ มีใส่ ชื่อของคนที่เราต้องการรู้น้ำหนักส่วนสูงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างตารางนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการสอนการสร้าง SmartArt WordArt และการสร้างตารางค่ะ ขอบคุณค่ะ